พี่ชุนคะทำอะไรคะ
ดูวิวออกมาทำงานเดี๋ยวเจ้านายว่าไม่ได้ทำงาน
แน่ๆเสียงแปลกๆแล้วเนี่ยโควิดหรือเปล่าคะเนี่ย
เปล่าพี่ไม่สบายตรงที่ว่าเป็นไซนัสอักเสบแล้วเสร็จแล้วอากาศนี้ปุ๊บมันก็จะเป็นอาการมากขึ้น
อ๋อ แล้วต้นไม้ล่ะคะพี่ชุนมันจะมีอาการเหมือนคนไหมคะ
ก็มีนะก็คือสภาพแวดล้อมอย่างเงี้ยก็จะทำให้เกิดโรคมากขึ้นก็คือจะทำให้ต้นไม้มีอาการแสดงอาการโรคเข้าทำลายมากขึ้นจากฝนตกเยอะ
แล้วทำไมฝนตกถึงต้องเป็นโรคเยอะคะพี่ชุน
ๆก็มันครบทั้ง3ปัจจัยก็คือ เชื้อรามันมีอยู่ทั่วไปอยู่แล้วในเชื้อโรคในพื้นที่ในดินในอากาศอย่างเงี้ยพอฝนตกปุ๊บสภาพแวดล้อมได้ในการเจริญเติบโตของเชื้อราก็คือยกตัวอย่างการเลี้ยงเห็ดเนี่ย เขาจะเลี้ยงเห็ดให้มันเจริญเติบโตได้ดีเนี่ยเห็ดก็เป็นเชื้อราเนี่ยก็ต้องมีความชื้นที่สูงก็ต้องมีความอบชื้นเชื้อราก็เจริญเติบโตได้ดีตอนนี้อยู่ในสภาพแวดล้อมที่เอื้ออำนวยทุกอย่างเลยแล้วก็ตัวต้นไม้เองก็จะอ่อนแอในเวลานี้เนื่องจากว่าอากาศมันปิดแดดมันไม่ค่อยได้สังเคราะห์แสงต้นไม้ก็จะมีการอ่อนแอเข้าทำลายของโรคได้ง่ายครบทุกทั้ง3ปัจจัยสิ่งแวดล้อมเชื้อและพืชที่อ่อนแอ
แล้วหนูเข้าใจ ผิดมาตลอดเหรอคะว่าการที่ฝนตกแล้วทำให้พืชเจริญเติบโตได้ดี
ก็ถูกนะเพราะฝนตกปุ๊บได้ไนโตรเจนเข้ามาพืชเจริญเติบโตได้ดีแต่ในสภาวะนั้นน่ะพืชไม่มีการสังเคราะห์แสง มันก็จะมีการแตกใบมีการสร้างเซลล์ในส่วนที่ยังไม่แข็งแรงนักการเข้าทำลายของเชื้อก็จะง่ายขึ้น
แล้วเราจะทำยังไงคะถ้าอยากให้ต้นไม้เราสวยในสภาวะที่อากาศแบบนี้แล้วไม่เป็นโรคอะค่ะ
ก็ลดปัจจัยแวดล้อมก่อนก็คือฝนตกตลอดเนี่ยถ้าอยู่ในต้นไม้ในบ้านเรือนก็เอาไว้ในร่มที่ไม่โดนฝนชะล้างโดยตรงกระแทกโดยตรงลดการขังของน้ำในพื้นที่ดินก็คือการระบายน้ำของดินให้ดีขึ้น ในส่วนปัจจัยของเชื้อราเนี่ยเราควบคุมได้ยากถ้าเราไม่อยากใช้สารเคมีเราควบคุมมันไม่ได้มันมีอยู่แล้วส่วนในต้นไม้เนี่ยเราสังเกตได้ว่าต้นไม้บางต้นเนี่ยเป็นโรคบางต้นก็ไม่เป็นโรคแล้วโรคบางทีบางต้นเป็นแล้วก็หายได้เองนะครับดังนั้นในความเป็นจริงแล้วต้นไม้มีความแข็งแรงไม่เท่ากันเราทำได้คือทำให้ต้นไม้แข็งแรง
แล้วหนูต้องให้ปุ๋ยให้อาหารพืชเยอะๆใช่ไหมคะพืชถึงจะแข็งแรง
ไม่เสมอไปคือต้นไม้แข็งแรงเนี่ยมันเกิดจากปัจจัยเรื่องอาหารเนี่ยไม่เสมอไปในหลายๆตัวใส่ปุ๋ยเยอะเกินให้ฮอร์โมนเยอะเกินต้นไม้อ่อนแอแน่นอนเป็นโรคเยอะขึ้นแน่ๆแต่ถ้าเกิดว่าเราสังเกตได้ว่าอย่างคนเนี่ยเรากินวิตามินซีเนี่ยวิตามินซีไปกระตุ้นให้คนเนี่ยต้านทานการเกิดหวัดต้านทานการเกิดไวรัสได้ที่จะทำให้เจ็บป่วยได้ต้นไม้ก็เหมือนกันจะมีสารบางชนิดที่ต้นไม้มันสร้างขึ้นเองเนี่ยในการต้านทานให้ต้นไม้แข็งแรงได้นะครับช่วยให้ต้นไม้แข็งแรงได้ยกตัวอย่างอย่างสินค้าตัวหนึ่งที่เราจำหน่ายอยู่ชื่อว่าฟิโรตอนเนี่ยก็คือสารอะมิโนที่สกัดจากพืชสามารถเอามาฉีดพืชในช่วงหน้าฝนเนี่ยทำให้ต้นไม้มันแข็งแรงต้านทานการเกิดโรคได้ดีขึ้นแล้วก็จะมีการเจริญเติบโตได้สมบูรณ์มากขึ้น
ชุนคะแล้วฟิโรตอนมันต้องใช้ยังไงคะ
ก็ช่วงก่อนฤดูฝนหรือฝนจะตกเนี่ยเราต้องเริ่มฉีดหรือเริ่มผสมน้ำลดทางดินก็ได้ให้ต้นไม้เนี่ยมันรับเข้าไปแล้วต้นไม้จะมีการสร้างส่วนที่เป็นส่วนประกอบภายในเซลล์ที่สมบูรณ์และแข็งแรงมากขึ้นเวลาฝนตกหรือสภาพแวดล้อมแย่เนี่ยการต้านทานการเกิดโรคมันจะเกิดขึ้นด้วยตัวมันเองเหมือนมันมีภูมิในตัวเอง